คนเราจับแมงได้ตัวหนึ่งแล้ว ติดกันทั้งคู่ กี่แล้วคนเราจัดแม่งละ เรียบร้อย กลับมานั่งเลยจะไปไหนล่ะลูกเก๋ ลูกเก๋มานี่มา ไปล่อเลย ยัง เพื่อนมันยังไม่มาเลยอะ ปวดจริงๆห่วย อะนาอีมาทำไมลูกมาทำไมเอาแล้วกูตีเก้าอี้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวไปกิ่วลงก่อน ให้มันได้ไปบุกไปเกิดก่อน ทุกคนหมอได้ตายเป็นตัวแรกนะโอ้ยแหลกแหลก มึงไปนะมึงกลับห้องไปเลยนะไปกลับขึ้นสวรรค์ไป กี่จะลุกได้ยังย่าจะได้ตีแล้ว เก๋ดิ้นหลุดแน่ใช่ไหม เนี่ย เออแหลกแหลก ยังไงอีเก๋ต้องหลุดอ่ะทุกคนใช่ไหม น่ะเห็นไหม ไปไหน มึงกลับมาหาย่าเลยนะ มึงกลับมาหาย่านี่เอ้ยดีเลย ว่าไปกัน มึงกลับมาหาย่าเลยมึงกลับมาหาย่าเลยนะ กลับมาหาย่าใช่ไหมลูกนะ ไปนั่งเก้าอี้ตรงโน้น เดี๋ยวกำลังสวยเลย ปั่นได้แค่เนี้ยโอ้ยอีเก๋ด้วย โชคดีแหละ นายอีฟเรือหนึ่งคนเดียวนะลูกนะ งั้นก็นั่งเก้าอี้ตัวที่มันนั่งเมื่อกี้ นายอีฟนั่งไปเลยจ้ะลูก ย่าไม่ทรพีหรอกนะ ย่าไม่ทรพีหรอกลูก เสียงอะไรวะ เก๋อีเก๋เดี๋ยวทำไมมันง่ายจังไอ้เก้าอี้ตัวเดิมที่มึงเคยนั่งไปเลย โอ้โหนายอีนี่มันช่วยทุกคนเลย ไหวจ้ะไหว เดี๋ยวถ้าอีเก๋ ช่วยดินายอีมึงช่วยดิ เออช่วยไป มึงช่วยไปเลยนะอีนายอี เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันอยู่ในบ้านแน่ๆเลยทุกคน นี่ไง รอยตีนเนี่ยรอยตีนมันอะ อีนายอีฟ อย่าไปนู่น ได้อยู่เหรอ โอ้โหแม่งไปนู่นแล้ว ข้ามมา ล้มดิ กว่าจะมา ล้มได้ โอ้นายอีพึ่งไม่ดิ้นเลยเหรอ ไม่ดิ้นหน่อยเหรอ เจออีเก๋แหละ อ้าวจะปล่อยสักหน่อย กดบิงไม่ได้อีก ทุกคนคลิปนี้ขอลาเอ้ยเดี๋ยวยังไม่ลาดีกว่า โอเคทุกคนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า